ไปทางไหนเนี่ย เออเออเออ
ฮัลโหลครับครับสายอ้างว่าไง อะไรไม่ให้ เอางี้มึงอยากมาอยู่ในนิตยไอ้ไอ้นี่หรือเปล่า
เฮ้ยอย่ากูจะไปกับหลานกู
รายการของกูด้วยหรือเปล่า ไม่ให้เหรอ
หลานกูเสียหาย
ไม่ได้ยิน ไม่ให้ ก็ไม่ให้เอางี้อยากอยู่อยากอยู่ด้วยกันอ่ะเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูส่งมาให้นะ
ไปทางไหนวะ
ไอ้กูขับเองมา
มึงเอ้ย
ลงดิ
กูรู้แล้วกูรู้แล้วเพื่อน ข้างบนขวา นี่ เอ้ามันหลังนี้ไม่ใช่เหรอวะ มึงขับดิอ่ะ กูเหนื่อยละอ่ะ ขับเลย เขานั่งกันหลังกันข้างหลังนี่ละ
ทำไมปู่ถึงเหนื่อยอ่ะ
หืม
ทำไมปู่ถึงเหนื่อยเหรอคะ
อ๋อพูดจนเหนื่อยแล้วครับ หาไม่เจอ
ปู่ปู่เราเหนื่อยง่ายครับเหนื่อยง่ายแล้วก็ทุกอย่างมันง่ายไปหมดเลย
อ๋อ
หนึ่งนาทีก็เหนื่อยแล้วปู่เราอ่ะ
อ๋อ
อะไรครับ
อันอันนี้ประสบการณ์จริงนะประสบการณ์จริงไม่ถึงการวิ่งอ่ะ
ปู่ปู่กินยามา ปู่กินยามา
ยาอะไรยาอะไรทำให้หายเหนื่อย
ไม่รู้เห็นเขา เสนอขายอ่ะเฮ้ยเขาโพสต์ขายในเฟซออนไลน์ปู่สั่งมา ยาไอ
ยาชื่อว่าอะไร
ไอกระทิเอยลูกผู้ชายไอกระทิงน่ะ
นี่คืออะไรเหรอ
มันเป็นยาแบบว่า
หาบ้านไม่เจออะ
อึดนานไม่ให้ลุงแบบเหนื่อยเร็วอะไรเงี้ย
อ๋อ แต่เท่าที่ เรารู้จักกันก็ปู่เราก็เหนื่อยเร็วมาตลอดอ่ะหนึ่งนาทีมั่ง สามทีวิ่งสามก้าวก็ไปแล้ว
ไปทางไหนเนี่ย
ทำไมปู่เหนื่อยเร็วจังคะ
พังงาบพังงาบ พังงาบพังงาบ
ปู่ไม่ใช่กันอย่างนั้นมันก็พูดไปเรื่อยแหละ
แน่ใจนะคะปู่
ครับ
ค่ะ
อื้อหือดูเสียงว่ะ
แล้วเราแล้วเราเป็นคนเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยง่ายไหมล่ะ
หนูได้เรื่อยๆครับ
เขาวิ่งได้เรื่อยๆแต่ปู่เราเหนื่อยง่ายนะเราต้องยอมยอมไม่นี่ด้วย หนึ่งนาทีเหนื่อยสามสิบวิเหนื่อยบางที
ปู่ปวดคาง
มีให้เห็น
โห ปู่ต้องออกกำลังกายบ่อยๆแล้วแหละ
แข็ง มันก็หาพูดอะไร หาบ้านเจอไหมเนี่ยปู่เอ้ยหาเจอบ้าน
ใช่ปู่มึงเนี่ย
<laughs> หาเจอบ้านไหมเนี่ยเพื่อน
ปู่เรียกป๊ามาทำไมเดี๋ยวป๊าก็มาฆ่าหนูเนี่ย
ใครเรียกไม่ได้เรียกนะ
ปู่เราอ่ะปู่รู้ไหมว่าปู่เราอ่ะขาใหญ่ก็จริงนะแต่วิ่งแต่เหนื่อยง่าย
อืม
ขาปู่แล้วมันใหญ่
ปู่ต้องออกกำลังกายบ่อยๆนะคะ
ขาใหญ่แต่เหนื่อยแบบ หนึ่งนาทีอย่างเงี้ย
ครับ
โห
มันไม่มีน้ำให้เล่นอยากพาหลานมาเล่นน้ำ
แล้วมันไม่มียังไงล่ะบ้านหลังเนี้ย
เฮ้ยอย่าขับเข้าไป
แต่ต้องเดินลงไปเล่นนะอ่านะมันมีน้ำอยู่ข้างหลังบ้าน
อ้าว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  ปู่รอดเลยแหละ ขออนุญาตความเร็วแสงนะ
น่าเห็นน้ำไหมน่า กูกระหลาดไปแล้ว
วันนี้ขออนุญาตอุ้มหลานเอง ถ่ายดิวันนี้พาหลานมาเที่ยวเอ้ยไปถ่ายสงสารหลานดีกว่า
อืม
หลานถอดแว่นให้ปู่เห็นได้ไหมจะเห็นหน้าชัดๆอ่ะ
อืม
เดี๋ยวอุ้มใหม่
ค่ะ
อืม เพื่อนดูนี่ พอทวิตให้หน่อยบอกว่าวันนี้ปู่พาหลานมานั่งมาเล่นมาเล่นน้ำ เพื่อน
เดี๋ยวหนูก็เปียกหรอกปู่หนูยิ่งไม่อยากเปียกอยู่
วันนี้อยู่ในรายการปู่กับหลาน ละอะไรอ่ะ ละ
<laughs> ป้าตอบกับทวิตอ่ะ
เขาไม่รู้หรอกว่าเป็นหนู
โอ้ยปู่มันเปียก
เนี่ย
ปู่ขออนุญาตความเร็วแสงเลยนะ พาพาหลานสอนว่ายน้ำ
ครับ
พาหลานว่ายน้ำก่อนสักรอบหนึ่ง หลานปู่คู่อีจู้
หนูเปียกไปหมดแล้วเนี่ย
เพื่อนมีคนฝากบอกว่าหลานปู่คู่อีจู้ <laughs> วันวันนี้ มันขับรถมาไกลอ่ะนอนค้างคืนบ้านปู่เนาะ ไม่กล้าให้กลับคนเดียว
เดี๋ยวจะมืดแล้วเดี๋ยวหนูนอนห้องคนเดียวก็ได้ครับ เดี๋ยวปู่หมัดกับปู่ต๊อดนอนด้วยกัน
อ๋อปู่หมัด ปู่หมัดนอนเขามีห้องอ่ะ
ไอ้เดี๋ยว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 ปูหมัดให้ปู่ตอนนอนนอนกับเราก่อนเลย
มันมีสองห้องอ่ะ
ปู่คะหนูจะจมน้ำ
โอ้โห ลองลองว่ายดูลองว่ายดู <laughs> ปู่ทอดกับปู่ผัด ฮัลโหลหนูอยู่ไหนอะ
หนูอยู่นี่ค่ะ
เพื่อน เพื่อนตอนนี้ปู่แข็งแล้วอะ
อะไรอ่ะ
เอ้า
ขาเป็นตะคริวเนี่ย
อ๋อ
โอ้
ปู่ขึ้นไหมคะเดี๋ยวเดี๋ยวหนูเอาขึ้น อ๋อ
โห
ปูปวดไหนหรือเปล่าปวดปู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 นอนก่อนไหมเดี๋ยวให้หลานนวดให้ ถ้าสลีปอ่ะ
ปู่ปู่ขอนอนอัปเดตหน่อย นอนท่าไหนวะ
เฮ้ยปวดตรงไหนอ่ะปวดปวดตรงไหนอ่ะปวดต่อปวดตรงไหนหรือเปล่า
นอนตอนนี้ดีกว่า
เฮ้ยตัวหายตัวหาย
ปู่ไม่เห็นตัวค่ะ
ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ขึ้นตรงนี้ตัวหายปวดต่อ
เห็นยัง
เห็นแล้ว
มันต้องนอนตรงไหนอะ ปูปู
ตัวกูหายปะ
หาย
เออแสดงว่าอันนี้อันนี้บั๊ก
งั้นปู่นั่งปู่นั่งตรงนี้ดีกว่า
อุ้ย รับตาแป๊บ
ล่ำเลยไหมนี่ ปู่ปู่ปวดขา
ปู่ปวดขาเหรอคะจะให้หนูทำยังไงอะ
โอ้เป็นตะคริวเป็นตะคริวนวดขาพอครับ
นวดนวดขายังไงอะหนูนวดไม่เป็นอะ
บ๊ายบาย แป๊บนึงนะ
ค่ะ
เหี้ยกลัววะ เอาเลยไหม เอาเลยไหมนี่ แป๊บนึงนะปู่ขอคุยกับเพื่อนก่อน
ได้ค่ะปู่
นั่งเลยนั่งรอเลย เพื่อน
อะไร
แค่มีอะไรกับหลานผิดไหมเนี่ย
ไม่ผิดหรอกเขาก็มีกันเยอะแยะมีกับหลานน่ะ
กูขอสาปแช่งมึงไอมาลีด่าพวกกูมึงออกมาเจอกูหน้าบ้านหน่อยดิไอสัตว์
กดถูกใจให้หน่อย
ไปถามหลานไปว่าหลานปวดปวดปวดขาตรงไหนหรือเปล่าให้ปู่นวดให้ไหมไปไปไปนวดให้เขาหน่อยไป
หวัดดีครับพี่มาลีมือผมแตกสิบกว่าเอ็ม
โอเคน้อง
เฮ้ยใครมาวะ
สู้ๆว่าสู้ขอบคุณครับ
ไปไปนวดให้เขาหน่อยไป โอ้
บทปู่หลานเล่นได้พี่ตามโรเพราะต๊อดติสันดานมันก็เหมือนพี่โอซีอะแหละเฮียพอกัน
ไอ้ฟ้ามาหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห ปวดตรงไหนไหมให้ปูนวดให้ไหม
ต๊อดมึงแข็งโอซีจริงไหมลองยืนโชว์ให้ดูหน่อยมันแข็งโอซีเลยหรอ
ไม่เป็นไรค่ะปู่ ปู่จะนวดตรงไหนให้หนูล่ะคะ
นวดได้ทุกตรงอ่ะ
เหรอคะ ปู่มีคนมาโอ๊ย
ขึ้นขึ้นมาเลยครับ ใครอ่ะ
เฮ้ย ใคร หนูว่าพี่ยกโซนแน่ๆเลยอ๋อไม่ใช่พี่
ไอ้ก๊อตไอ้ก๊อต
ใครอ๋อก๊อต
ก๊อต
เห็น เห็นเห็นแบบเฮียเขา ไอ้นี่หลานรายการนะครับชื่อรายการหลานปู่เลยวะ
หลานปู่คุยจู้
โอเคครับ
งั้นปู่ขออนุญาตความเร็วแสงเลยนะ
ขออนุญาตนะครับขอขออนุญาตไปชมรายการนะ
ค่ะ
เอาไง
ปู่จะทำอะไรหนูเหรอคะเนี่ย
อ๋อไม่ได้ทำก็กลัวแบบหนูตกน้ำ ปู่กลัวหนูตกน้ำมันมีพวกไม่หวังดีอะไรเงี้ย
อ๋อค่ะ วิวสวยไหม
สวยครับอยากอยู่กับหลานนานๆอย่างเงี้ย เอาไว้รอมาอยู่กับหลานสองคนดีกว่า เนาะ
<chuckles> อุ้ยทำไมคนมาเยอะจังอะปู่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยฮิโรชิมาอุ้ย ปู่น่าจะต้อง วิ่งมาเองตีนมา
เขาได้ตอนนี้กัน
เอาปูปู ปู
ปู่กลัว
ไอ้เหี้ยปูหลบคนแรกเลย
หลานมานี่
ปู่คะเสียงรถมันเยอะมากเลยอะ
กดกด whisper ไว้ whisper
โอเคค่ะ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเขาแข่งรถกัน
โอ้ยเอ้ยปู่หลบแล้วเสียทรงเลย เขาแข่งรถเพื่อนเขาแข่งรถ
อืมเอาเหรอ
หนูกลัว
หลานกลัวเนี่ย เฮ้ยออกไงวะ ขึ้นมาครับหลาน ขึ้นเองได้เฮียกูขึ้นไม่เป็น เมื่อกี้ปู่ก็กลัว
ปู่กลัวทำไมคะเนี่ยบอกว่าอ๋อไหนปู่บอกว่าปู่ไม่กลัวป๊า
ไม่ได้กลัวป้าแต่เมื่อกี้มันมาเป็นกระถินเลยปู่ก็กลัวกลัวปู่กลัวปู่ได้นอนติดเตียงถาวรนะดิ แป๊บนึงเดี๋ยวปู่ไปดูให้รออยู่นี่นะ ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวชื่อชิลินครับ ขอโทษ
ชื่ออะไรมามาชื่ออะไรมามาชื่ออะไร
ม้าไม่มีครับ
อ๋อไอเคครับ
มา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  อ่า นี่นี่นี่ เดี๋ยวพาหลานดูดูตะวันด้วยไงนั่งตรงนู้นดีกว่า
ตรงไหนคะ
นี่ครับนี่ครับ นั่งตรงไหนดีวะ ขออนุญาตนั่งกับหลานนะ อย่าเหยียบนะเหยียบตัวมันหาย
ค่ะ
เออ
ปูหมัดหายไปไหนอะ
ปูหมัดไปไหนไม่รู้ครับ เป็นไปกับคนขับรถแล้วเมื่อกี้เนี่ย อันไหนวะกูถ่ายกูกดอะอันไหนวะ ไม่เอา ขออนุญาตก่อนหลานนะ
ครับ
วันนี้
ปู่หนาว
วันนี้รักหลาน
ปู่หนาวไหม
ปู่รักหลานมากเลยตั้งแต่แบบ ไม่มีใครปู่ก็ฝันถึงหลานตลอดเลยตั้งแต่โตมาอะไรเงี้ย
อืม
แต่ตอนนี้ปู่นั่งแข็งหมดแล้ว ฮัลโหลก๊อต
ครับเพื่อนครับ
ปู่คิดถึงหลานเนี่ยตั้งแต่แบบหลานไปออกไปแบบไปเรียนอะไรทำอยู่หอคนเดียวอย่างเงี้ย
อ๋อหลานเพิ่งกลับมาใช่ไหม
ใช่
หนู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 
ปู่ทำไมไม่ไปหาหนูที่นู่นน่ะ
หนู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 คิดถึงปู่ไหมลูก
คิดถึงปู่ครับ
อืมคิดถึงมากไหมอะ
นิสัยบ้าฮีนี้เลิกไม่ได้จริงๆ
โอ้โห
คิดถึงมากเลยครับไม่มีใครเล่น
บุรุษคนนี้
เลิกไม่ได้จริง
ด้วยเลย
ลองแล้วเลิกไม่ได้ อืมเอางี้ ไม่ต้องสรุปเลิกเลิกกับแฟนไหมเพราะว่าปู่เห็นคนนั้นที่หนูบอกอะปู่ว่าไม่โอเคนะปู่อะไม่โอเคเลย
ทำไมปู่ไม่โอเคเหรอคะ
ได้ไหมได้ไหมหนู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 เลิกกับเขาได้ไหมคนนั้นอะปู่เขาไม่โอเคอะ
เอางี้เดี๋ยวปู่เป็นให้ได้ทุกอย่างเลยอยากให้ปู่เป็นอะไรกับปู่เป็นให้ได้ทุกอย่าง ทั้งแม่ทั้งพ่อทั้งผัวทั้งอะไรทั้งแฟนอะไรเงี้ย
<laughs>
เอางี้ถ้าหนู แล้วแล้วแล้วถ้าหลานไม่เลิกอะเพื่อน พูดต่อมอได้ไหม
<laughs> ไม่ได้ ก็ ถ้าหลานไม่เลิกก็ไม่แค่ไม่ได้เจอปู่อีกตลอดชีวิตอะ
ทำไมปู่พูดแบบนี้เหรอคะ
ปู่จะไปฆ่าตัวตายละ
ไม่เอาแบบนี้สิครับปู่
เลิกเลิกให้ปู่ได้ไหมล่ะหนูแค่นั้นแหละ
แข็งไม่แข็งมัน
เลิกเลิกต่อหน้าปู่ด้วย
ไม่เอาอ่ะ
เลิกกันตอนอยู่กับปู่ได้ไหมล่ะ
ตอนเขาไม่อยู่งั้นหนูอยู่กับปู่ก็ได้ครับเขาไม่อยู่
โอ้โห ถ้าท้องไม่ต้องแปลกใจอ่ะมันทำไมลูกแก่ที่ไหนได้ลูกได้กับปู่
แฟนหนูไม่ได้เล่นอยู่ที่นี่ครับแฟนหนูเขาบินไปอีกเมืองแล้ว
อ๋อตอนแรกเขาอยู่ที่นี่เหรอ
เขาบินมาหาบางครั้งครับเวลาที่เขาว่าง
กูไม่กล้าเอา มัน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 เดี๋ยวมันเดี๋ยวเดี๋ยวพวกมึงเอาไปล้อกันอีกกูเลยไม่กล้าทำไม่กล้าทำเขา
เอางี้
เบอร์หลานเบอร์อะไรนะ
หนู
เจ็ดเจ็ดห้าศูนย์ค่ะปู่
ปู่ปู่ปู่ขอถามหน่อยนะ
ค่ะ
หนูก็หนูหนูหนูกับแฟนหนูอะ จีบจีบกันแบบไหนอะลูก
จีบกันแบบไหนปกติเลยค่ะปู่
มึงว่าเขามีใจให้กูไหมนี่เอาคนดูคนดู
อืมใช่เหรอ
ใช่ครับปกติเลย
ถ้ากูแบบไม่มีแฟนอะไรเงี้ยมึงว่าเขามีใจให้ไหม
แฟนหนูมันไม่ค่อยได้เข้ามาที่นี่หรอกเขาติดธุระที่เมืองเอฟ
เอาดีๆถ้ามึงตอบมีกูจะได้ใส่เลย เทสลารับเท่าไหร่ ขายเท่าไหร่ดีวะเทสลา